มาให้สัมภาษณ์หน่อยว่า ว่ารักพ่อไหม
ป๊าป๊า
ฮะ เออหันมาทางนี้สิ นี่มาคุยกันสิ เอล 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 เอไม่สนใจพ่อเลยเนี่ย
มาแม่
ไม่เล่นนะป้า ดูเด็กคนนี้นะครับเขาจะใส่รองเท้าเองนะฮะนี่ธรรมดาที่ไหนฮะ มันจะไปเที่ยวเหรอครับ อืมไปเดินเล่นไหนครับ
แม่มา
ไปไหนนะครับ
แม่มา
เขาชื่อมิกกี้เมาส์ โอ้โห ใส่ครบแล้วครับเอาไม่โอ้โห ก็จะไปปั่นจักรยานนะครับ ตุ้ยนุ้ยมากตุ้ยนุ้ยมากทำไมมันใส่แล้วมันดูแปลกๆอ่ะ ฮะ ใส่แล้วมันดูหลวมๆอ่ะ ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน หืม
เปียกกลม
เออปิดปิดบ้านปิดบ้านไว้ปิดบ้านไว้
เปียก จะเปียก
อืม
เปียก
ปิดไว้ปิดไว้เออ เดี๋ยวมีผู้ร้ายเข้ามานะปิดไว้ ไหนมาเซฮายพ่อหน่อยเนาะ ทางนี้ทางนี้